มันยืนข้างเพ่นี่เนี่ย แล้วมันไปยืนเข้าต่างต้นไหนวะ
เก้านี่
มันไปยืนตอนไหนวะรถไอ้ซักมาพอดีเนี่ย
ตู้เอามานั่งนี่บนสามนาที ตู้หันมันเดิน ไปทางพุ่นแล้วไอ้นี่มันเดิน สายนี่มันเฉยตีหน้า หงของนะ ผมมาพิจสังเกตเลย
กล้องตัวนั้นเสียพอดีฮะ
นี่เป็นไร
มาลักเหล็กอีกแล้วครับ
อ๋อมันเล็ก
เหล็กของวัดเนาะ
เล็กไอ้ที่เขา อันนี้ฟุตบอลนะนะ
อ๋อ
มันเอาไว้ที่ เก้าใสนะเนี่ยมันเอากายเก้าใสบุญจัง
ครับ
กายจังเนี่ยมันลักไปนะ
หลายอันก็ครับ
เฮ้นะอด ทำว่ามันเอาไปแล้วก็
เขาว่าสายไฟสายไฟก็หายนะ
นะครับ
บอกว่านะมันเอาไปแล้วนี่ ได้สี่เหลี่ยมเอาลูกปุ้นมาไง ก็ลงแดงอย่างนั้น
เหมือนเดินไปหาเหล็กหาอย่างนี้นะครับ
เดินเดินไปหาเหล็ก แล้วก็หายบ่มีหยังแล้วก็ มันก็เดินมานี่ มานี่ปุ๊บละเหล็กมันเสาโกมันอยู่นี่นะ ขอแนบไปนี่มันก็ เอาลง ปืนก็สีน่ะมันมืด
ครับ
แล้วก็พกพอมันก็เดินหันตั้งแต่ต้นมาเลยนะ
มันมันมามันมากันจะอะไรก็ครับ
มัน ขี่รถเคียงมากันสองคนแล้วก็คนซ้อนน่ะ มันก็ลง แล้วก็เดินเข้าไปที่มาตรงตีพญานาคนั่นน่ะ ตรงปองหันแล้วก็เดินเลาะ ข้างนี่มา แล้วก็เดินไปปุ่นเลย เดินปุ่นแล้วก็ไปแหวดท่านสกกำ บ่มีอย่างแล้ว มานี่ มาเอาเล็กนี่ยองไว้นี่แล้วก็ เดินมานี่แล้วก็ เจ้าวาดเปิ่น ตอนนั้นบอกเจ้าวาดละบอก แล้วก็ เปิ่นตบเนี่ยคือเสียงดังนี่นะมันก็ตกใจมันก็ เนี่ยเล็กลวกกำหนึ่งแป้งกำหนึ่งแล้วก็วิ่งเดินวิ่งออกไปเนี่ยแล้วก็รถก็มาหับแล้วก็เดิน มันก็ขับรถไปทางพุ่น
มันล้วนะ
มันรุดมันลุไปแล้ว ก็เลยเอาย้อนไปข้างท่านหนึ่งเดินหา
เป็นรถเข็นจะได้รถเข็นเล็กเนี่ยครับ
เล็กเนี่ย
อ๋อ
สีฟ้าเนี่ย
อ๋อ
ทุกอย่างไว้เพี้ยวหญ้าเพี้ยวหยังเนี่ย
หายไปครับ
หายไปครับ
หลักเล็ก ไปตั้งไหน
หันนะ
คนในหมู่บ้านหรือว่าคน
กล้องวงจรปิดจับได้นั่นน่ะ
แบบตอน มารับคนนะตอนกลางคืน
สิบโมงห้า มันชัดดีหน่อย เดี๋ยวเขาเพิ่งเข้าไปดูในห้องเจ้าวัด ในวันที่สิบแปดนะนี่เปิ่นหัน เนี่ยเล็ก
เหมือนมาดูลาดเล้าอะเนาะ
อืม ไปตอนเนี้ยเขาตีเขาไปเดินไปหาตุปีเนี่ยนางเนี้ย นางอยู่หันเปิ่นก็เลย ว่ามาอย่างหยัง จะมาเอาเล็ก เนี่ยมันทับอย่างแล้วมดแล้วนะมันเอาล้อเข็นมา
เป็นลักษณะวัยรุ่นนะครับ
น่าจะวัยรุ่นนะเนี่ย
สี่สิบปลายนะพอนะสี่สิบต้นต้นพอแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอกันนะ
วัดของจังหวัด
ได้
เดี๋ยวมันก็มาแก่แล้วเนาะ
พันแล้วก็ พอดาวค่ะ